แพรวธิดา ปล่อยโฮแทบขาดใจร่วมส่งคนรัก อิงดาวดุจดาริกา นางเอกหมอลำคณะเสียงวิหค เสียชีวิตอย่างกระทันหันเป็นครั้งสุดท้าย เรียกได้ว่าสร้างความช็อกและความเสียใจให้กับครอบครัวและแฟนคลับเป็นอย่างมาก จากข่าว อิงดาว ดุจดาริกา นางเอกหมอลำคณะเสียงวิหคเสียชีวิตอย่างกระทันหันในวัย 30 ปีเนื่องจากตกสระน้ำความลึก 2 เมตรและเจ้าตัวนั้นว่ายน้ำไม่เป็น ทางด้านแพรวธิดา นางเอกคณะหมอลำเสียงวิหคก็มีการคลื่นเศร้าถึงอิงดาวอยู่ตลอด อาทิ หนาวไหมคะ ไม่หนาวหรอกมั้งเขากอดอยู่ตลอด ค่ำคืนที่ทรมานที่สุดยอมแล้ว จุลภาค อ้วนเคยบอกแค่เขาได้มาเป็นนหมอลำความฝันเขาก็เป็นจริงแล้ว แค่เห็นแฟนเขาประสบความสำเร็จเขาก็ดีใจแล้ว ไม่เสียแรงที่ผลักดัน support มาตั้งแต่แรก จากที่ทำอะไรไม่เป็นจนเขาทำเป็นทุกอย่าง อย่าทิ้งเขานะบอกไม่ให้เขาทิ้ง แล้วตัวเองทิ้งเขาไปทำไม เขามาส่งอ้วนไปสวรรค์แล้วนะ คอยมองเขา มองความสำเร็จเขาอยู่บนฟ้านะครับ อิงดาวดาริกา และอีกมากมาย และในวันฌาปนกิจศพของอิงดาวดุจดาริกาทางด้านแพรวธิดาก็ได้มาร่วมส่งคนรักเป็นครั้งสุดท้าย โดยแพรวธิดาอยู่ในอาการโศกเศร้ากอดรูปคนรักร้องไห้อยู่ตลอดเวลา ซึ่งสร้างความสะเทือนใจกับผู้ที่มาร่วมงานศพเป็นอย่างมาก ทางด้าน Facebook แพรวธิดาแฟนเพจก็ระบุว่า จากนี้ไปคงไม่มีใครคอยปลุกเขาทุกเช้า หาเสื้อผ้ามาให้ใส่ไปงานทำผมให้เขาคอยทำทุกอย่างให้เขาคอยกอดก่อนนอนหยอกกัน คอยเตือนกันโอบกอดกันเวลาท้ออ้วนคงเหนื่อยมากแล้วต่อนนี้ไปไม่เหนื่อยแล้วนะคนดี น้องตักของพี่ ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์เป็นกำลังใจให้เขาบนฟ้านะคนดี อ้วนจะอยู่ในใจเขาไปจนตาย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมคนสวยของป้าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอิงดาวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแพรวธิดา